เซลีน เอ็ม ซี ความทรงจำสี่ไปเลย ข้างล่างเราพกใครอะมีนาเลยนะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น มา พี่เอาจริงไล่น้อง
難しそうです。
นอกจากกี้กูเอาไฟนอนมาเล่นนะกูไม่ครบตี้นะ
めくりましょう。行動しましょう。いい子にしてね。
โดนมีนากูแน่ ไอ้แมงบูเบอรี่
これはいけそう。頼むよ。虹が導く日向ぼっこしましょう。このか雲を払って晴れ渡る空を。
มาไป
ありがとう。元気になったわ。
ปรื้อ
もてなして。大丈夫。夜が来た。し、
ตูม
おやす
เจ็ดแสน
起きて。
โอ้ เจ็ดแสน
あたしの出番ね。星々よ、きらめいて。私をし不可能はない。
หิว
しないように。
อืมสามแสน อย่าติด อย่าติดซีซี โอเค โอเค
物語
ไม่ติดถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ
いい夢が見れ楽しんで。さよなら。
ตูม ล้านสอง
花々よ、咲いて。記憶は流れ星を待ってる。
มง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 
愛で私を心に刻んで。歳月よ、夜を見守って。
บัฟให้
瞬き禁止よ。
บัฟให้ เอ็มซีก่อนแล้วกันนะ
共に愛の約束を果たしましょう。愛で憎しみを断ちましょう。
ตุ้ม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  สี่แสน
おふざけはおし出番だよ。大丈夫。
ก่อนแมงกะพรุนจะระเบิด
夜が来た。
ต้องเปลี่ยนเป็นแดงก่อน
おやすみ。
เป๊ะ เป๊ะ
起きて。
มาไปอีก
私を不可能はない。
มาไปอีกเป๊ะ อืม
未来は明るい。日向ぼっこしましょう。ありがとう。
มาครั้งที่หนึ่ง
元気になったわ。
มาครั้งที่สอง
このか雲を払って晴れ渡る空を。休憩終わり。
ยกมือ อืม อย่าติดซีซีพอ เรียบร้อย พูดปุ๊บได้ปั๊บ ดั่งใจหวัง
結末を変える。壊滅の結末を確かめましょう。
อ้าวแต่ยังยิงได้อยู่เหรอ อ๋อ อันนี้มันคือพูดความทรงจำเนาะ แค่หน้าตามันเหมือนกัน
もっとね。
さようなら。
บาเลตอืมล้านสอง เล็งแอคชั่น ต่อย ยังนะ อ่า
心を開いて。
เราฮิว
今度お返ししてあげる。今を永遠に。
แสนหก
瞬き禁止よ。
อ่ะตะกี้ไม่ได้บัฟมา
癒しを新婚に。私がやる。や
อย่าเพิ่งเต็มโอ้โห
いい夢がもてなして。
เสียดาย ดูดิ
起きて。
ล้านสามอ๋อมันมัน ตัวมันบางอยู่
今度お返ししてあげる。見て、と、これが答えよ。
ลืมลืม เพีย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  แสนห้า
まばたき禁止よ。歳月よ、夜を見守って。私不可能はない。
ถ้าบัฟเสร็จแล้วเราไปยิงคุ้มกว่าปะ
出番だよ。
หรือว่าเรา
大丈夫。夜が
เราก็แบบยัดไปเรื่อยๆ
おやす。
มันก็ต้องมันน่าจะแล้วแต่ตัวเนาะ โหอะไรวะนะสองล้าน
さようなら。
<laughs> อ๋อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่าทำไม หรือเราเราต้องเราอาจจะต้องไปดู buff ก่อนว่า buff ไอ้ที่เราตัวที่เรา buff ให้เนี่ยมันอยู่ถาวรหรือเปล่า
ありがとう。
เพราะมันมีตัวที่อยู่ถาวรกับตัวที่อยู่ไม่ถาวร
元気になった。ありがとう。元気になったわ。
ตัวที่ต้องคอยยัดไปเรื่อย
さざ波を起こす準備、今を永遠に。おふざけはおしまい。もっとね。
ๆมา
起きて。
บึม
虹が導く日向ぼっこしましょう。ありがとう。元気になったわ。まばたき禁止よ。
ลองยิงนี่เอ่อ
壊滅の結末を書き換えましょう。
ตูม
愛で憎しみを断ちましょ
สี่แสน ตูมสามแสน โคตรแรง
う。いいもてなして。
นี่ขนาดไม่มีเลยคนประจำตัวนะน้อง
さようなら。
เอาไปตูม สะใจดีวะ
何かしたかしら。大丈夫。
มันครบองค์แล้วมันสะใจดีวะ
夜がおやすみ。
เออดูนี่ทีละล้าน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 เนี่ยดู อืม
私がやる。
อืม
物語を紡ぐ。
ยังสองแสนอยู่เหรอ เอ็ม ซี เนี่ย
書き換えましょう。
เออห้าแสน
これが答えよ。
แต่ไอตีปกติเนี่ยโคตรเบาเลย
今度お返ししてあげる。
瞬き禁止よ。
เหมือนจะจำได้ดึงเนืองว่ามันน่าจะ buff ถาวรนะ ของมีนาเนี่ย
愛で憎しみを断ちましょう。
เดี๋ยวเรากดดูได้ปะ น่าจะกดดูได้ปะ มันอยู่ มองไหน ปริศนาการ นี่ไงแสดงว่าอยู่ถาวรปะ ในการเวลา มันน่าจะคืออนาคต เหลืออีกสอง turn อันไหนวะ <laughs> อันไหนวะ แป๊บนึงนะ ดูที่ไซรีน อ่ะนี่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 เออมาดูได้มาดูในนี้ได้ เออเราได้เลือก buff ถูก แป๊บนึง ขอเบรกก่อน หลังจากปล่อยใส่เอเวอร์ไนท์แล้ว เพิ่มขึ้น ไม่บอกเป็น turn แบบของอนักซา อนักซาบอกสามครั้ง ถ้าไม่บอกเป็น turn แสดงว่าอยู่ถาวรนะดิใช่ไหม ใช่ไหม บนสุด ดูที่เซรีน ปริมาณรักษาเพิ่มขึ้น ซึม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 ริ้วขึ้นแห่งอดีต มีผลตลอดการต่อสู้ ดูที่หัวใจ หัวใจ โอเค ตีดีถาวรยกเว้นไฮยาซินครับ พี่ต้องเติมเรื่อยๆ อ่า โอเค ผมจะได้ไปโยนให้ไฮยาซิน
起きて。
หัวใจนี่มันของมิมไม่ใช่เหรอ
楽しんで。さよなら。焦らない。私をし不可能は。
อีฉันก็ไม่ค่อยช่ำได้ไง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสอน
出番だよ。大丈夫。
เต็มสวย
夜がし。
ตูม มันเลง่ายๆดีเนาะเออ <laughs> มันเลง่ายๆแบบง่ายๆเลยอ่ะ
起きて。
ดูดิร้านสามอะไรอ่ะ
苦もっと。
โอ้โห แล้วมีนาบอกเลยโคนข้าวก็คือ
さよなら。
แอคชั่นแบบทีโคตรละที
これが答えよ。瞬き禁止よ。
ขอให้กดอันติก็ได้บัฟ อ่ะงั้นยิงแล้วกันไป
壊滅の結末を書き換えましょ
หกแสน
う。お待たせしないように。このかすかく。
を払って晴れ渡る空を。休憩終わり。
เชื่อหมดทุกคนนะตอนนี้ใครพูดอะไรมาเชื่อหมด
物語を
เอ็ม จี สองแสน
愛で憎しみを断ちましょう。
ยิง หกแสน
虹が日向ぼっこしましょう。
พันห้าเลยนะเกือบพันหก โคตรตึง อย่างตึง แล้วในเมื่อข้างบนตึงแล้วเนี่ยข้างล่างก็ ก็น่าจะรู้นะว่าเป็นยังไง Let's go baby
でかいのがいるわね。私に任せて。東海永楽飛進剣。
เออ มาข้างบนมันอาจจะดูดีเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราต้องมา balance กันซะหน่อย
不意打ちじゃん。危険なリズムね。すべてが共鳴する。師匠どうぞ。
ชิโชวาโดโซ
今こそ真の剣術を見せると。清流白虎、ミルクティー最高。くらえ。
จะรอดไหม เรียนตามตรงว่าไม่รู้ <laughs> บอกเลยว่าไม่รู้ เต็มเฮ้อ
今宵星々の反響。
รอดทีมนี้ คิดว่าเชื่อได้แค่ไหนอะรอดที่มาจากปากรัชชา ผมให้ไม่เกินแบบว่า ไม่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ความจริงมีน้อยมาก อย่าไปตีมันเยอะ พันสี่น่าจะ เฮ้ยเรามีเลขโค้ดประจำตัวหรือเปล่า เราแบบว่าแซมแลม อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
あ、わかった。とっておきをくらえ。
ลดรัวๆเลย ตูม
今こそ真の清流白虎、ミルクティー最高。
ก่อนที่เจ๊จะเสกดอกบัว มา
十あら、すべてが共鳴する。
หมดก๊อกครับหมดก๊อก
不意打ちじゃん。おお、すごい。
ฟันแตกไหมไม่แตกไม่มีบ๊อบโรบิน อุ้ยขออีกทีนึง
余興にはなるか。
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งไม่เต็ม
お腹が空いてるの？
โอ้ยยังจะติดอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามีนาเดินก่อนแล้วกัน ฮึบ
今宵星々の反響。
นึกว่าจะไม่แตกแล้ว มา มาใส่เต็มสูบ ว้าว
今こそ真の清流逆光ミルクティー最高。
เต็มสูบ
くらえ。
หมัดที่หนึ่งห้าแสนแปด หมัดที่สอง ก็อีกห้าแสนแปด
とっておきをくらえ。
โบ๊ะบะ โบ๊ะบะ โบ๊ะ
おお、すごい。
โอ้สุโกย ไม่ติดอีก ดวงแย่ค่อนข้างมาก ไม่แตก
今こそ清流逆光ミルクティー最高。
มีริ้วกุดีไซโก และโล่หมด ยอดเยี่ยม
ヤニゾンが響く。じゅうにんは
ปั๊บ ปั๊บ มีนาตี มีนาขึ้น
あ、わかった。
เฟยเซียวน่าจะต้องอีกหมัดหนึ่ง โอ้โห แล้วเฟนตาเลียตื่นพอดี มายัดเจเลยปะล่ะ กูดึงคนขึ้นมาก่อนนะ
星々の反響。
ขี้เกียจตีดอกบัว
もう一人前だ。
น่าจะแตก หรือเปล่า หรือเปล่า เออ อืม ขอบคุณที่ยังแถมให้อยู่
くらえ。
เสียดายแต่ไม่เป็นไร
今こそ真の剣術清流逆光ミルクティー最高。
และ มีนาเร็วเกินจนโล่หมด โอ้ย ดีนะไม่โดน รีบเบรก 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 สะบัด โอ้ย หมดเลยเหรอโล่อะ โอ้ กูผิด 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 อ่ะ ตีดูแล้วกัน ลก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 
わかった。とっておきをくらえ。
อ่า
ヤニゾンが響く。
ไม่เต็ม โอ้โห มา มีนาผมจะแตก
清流逆光ミルクティー最高。くらえ。
ขึ้นมาก่อน
星々の反響。
ต้องแบ่งแต้มมากด อย่าตีมีนาเยอะเสียวเสียวเสียว อือ อ่า กิ้งกิ้งกิ้ง
全てを終わらせる。
โอ้ย
全て上昇腐敗。大将は定まった。
ถึกเหลือเกินลูกพี่
おお、すごい。はあ、
ยังไม่เต็มอีก ขาดนิดนึง ขาดเลยเยอะแยะไม่มีเต็ม
争いなんて消えればいいのに。
จากตรงนี้ เรา ไม่กดดีกว่า
花は咲き
แป๊ก
ミス、さっきのはミスだから。咲き誇れ。
เฮ้ย <laughs> ทำไงกับชีวิตดีเนี่ย พี่ตีแรงเกินพี่ตีแรงเกิน เฮ้ย ยอมได้ไงอะ ต้องสละแต้มมากดโล่ บ่อยๆ
東海
<laughs> ไม่ใช่บ้างต้องบ่อยๆเลย ต้องสละแต้มมากดบ่อยๆ มันหมดว่ะมันไม่พอว่ะ โลกมันแหกอะ
往生の賜物。
ลูกพี่ก็เอาสุดเกิน
危険なリズムでユニゾンが響く。じゅうにんは師匠どうぞ。今こそ真の清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
ไหนเห็นไหมบอกแล้วรัชชามันพูดไปเรื่อย ไร้มูลเหตุ
今宵星々の反響。
คุณดูนี่อย่าไปฟังมันมากรัชชาดูดูสิ่งที่ผมประสบพบเจอในไอดีตัวเองนี่ สภาพเป็นยังไงอย่างงี้ เอ้ยสวยไปตีบอสถูกต้อง ถูกต้องไปตีบอส
全てを借り上昇腐敗。大将は定まった。
เก็บมันตีไว้ เขียนที่จำเป็น
余興にはなるか。
เผื่อโล่มันแตก แต่จริงซัดไปเลยดีไหม
おお、すごい。
อ่า รอดอกบัวรอบหน้าแล้วกัน
清流白虎ミルクティー最高。
โรบิน อี หนึ่ง จากประสบการณ์ กดโล่เถอะ <laughs> นั่นไง <laughs> กูรู้หมดแล้ว
争いなんて
ไม่เป็นไร โรบิน
もう一大丈夫。
เต็มนะ เต็มต้องเคลียร์หน่อย เต็มต้องเคลียร์ก่อน เสียดายสแต็ก เคลียร์ดอกบัวก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์
手置きを食らえ。
นี่รถเกาะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แต่พอดี ว้าว
生命のフィナーレ。
เดี๋ยวค่อยกด
今こそ新清流
เดี๋ยวค่อยกดโรบิน
ミルクティー最高。
เราไหลไปก่อน เดี๋ยวเรามีนาขึ้นก่อน
おお、すごい。はあ、もう一人前だもんね。
ปั๊บ เอาเวนปุ๊บกด กดเลย
今宵
ฮึบ ฮึบ
星々の反響。
แล้วสองหมัด อืม เท่าเดิมห้าแสนแปด อืม
もう分かった。とっておきを食らえ。今こそ
ลืมไปว่าต้องตีดอกบัวด้วย
ミルク
เราจะได้บัฟ
食らえ。
เกือบลืม อ่า ไม่เต็ม
一人
หมัดสุดท้าย จัดให้บอส เอาไปอีกหกแสนเจ็ด ได้ damage เพิ่มมาตั้งแสนหนึ่ง โอ้แต่มันก็เท่าเดิมอะ <laughs> มันก็ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลยอะ
争いすべてが
ดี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 อย่าไปจะกินมีนาเยอะ
今こそ真の清流白虎ミルクティー最高。
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
あ、わかった。
สามเปอร์เซ็นต์มีนาทำได้ปะ
とっておきをくらえ。
โอ้โหหนึ่งเปอร์ โอ้ ต้องเฟยเซียวอ่ะ
梅雨の命。
โอ้โหแล้วมึงตีท่าใหญ่ด้วยไง
この歌声で勝利を。
ยังอีก โรบิน ยังอีก อือหืออือหือ เฟยเซียวมีเรื่องคนเปล่าไม่มีจ้ะ ดึงเลย
今宵
อุ้ยผมลืมว่าต้องรอดอกบัว
星々の反響。
ช่างมันเถอะ
もう一人前だ。
กดก่อน มีประสบการณ์มีประสบการณ์ ค่อนข้างช่ำชอง
おお、すごい。はっ。
ดอกบัวมาแก้ว
今こそ真の剣術を見せ、清流白虎、ミルクティー最高。くらえ。
อุ้ยน่าจะกดเอาเวนก่อน ลืม กิ้งกิ้งกิ้ง ฟาดโบะ วันนี้ไฟเซียวน่าจะเอาแตกใช่ไหม สวยงาม ไปตีทำไมอันนู้น
あ、わかった。はあ。
ตีอันนี้สิ จากประสบการณ์จากประสบการณ์ กดโล่เถอะ จะ <laughs> ประสบการณ์บอกว่ากดโล่เถอะอันตราย นี่ไง
今こそ真の剣術、清流白虎、ミルクティー最高。くらえ。
ซื้อหวยไม่ถูกงี้บ้างวะ โรบิน สวย
星々の反響。おお、すごい。とっておきをくらえ。
อืมขาด ขาดแบบนี้โล่ก่อน ดอกบัวสวย บีบไม่เต็ม ไม่เต็มอีก เออ กิ้งกิ้งกิ้ง อืม
じゅうにんはあいはっ。今こそ清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
ต่อยเลยแล้วกัน โอ้ยมันเล็งผิดตัว ไม่เคย ลืมเล็งให้
あ、わかった。はあ。
อ่ะ
あんたも練習。
ขอบคุณที่ดึง action อู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่ ต้องต่อยวะต้องต่อยวะต้องต่อย โอเคสองหมัด ไป ไปก่อนหกแสนหก
おお、すごい。くらえ。
อืม พอดีเป๊ะ
今こそし清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
นั่นโรบินหมดด้วย ไม่เต็มด้วย อี ยังอีก
今宵
ดึง
星々の反響。
หมดแล้ว หมดอีก หมดต่อไป ไม่ใช้จะกดวี จะแตกได้หรือยัง ได้หรือยัง
わかった。
พันสองห้าสิบเว้ย ก็ถือว่าไม่แย่ พันสองห้าสิบเว้ย ก็ถือว่าไม่แย่ เอ้ย ก็ยังดีอยู่ ก็ยังดีอยู่ ข้างบนคุณก็แค่ทำให้ได้พันสามห้าสิบอะอะ